สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Hello Poonny ค่ะ วันนี้ปูนี่จะพาทุกคนมาปลูกดอกไม้อีกแล้วค่ะ เราไปเล่นเกมมานะคะ ร้านลินการ์เด้นนะคะเขาใจดีเขาวางใบ แล้วเขาก็แบ่งมาให้เราด้วยนะคะ เราก็เลย ไปเล่นเกมมาแล้วเราก็โชคดีได้มาฟรีค่ะ ร้านใจดีมากๆเลยค่ะ ให้มาเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ทดสอบอย่าพึ่งลูก อย่าพึ่งน้องชื่อน้องมะลิค่ะ เดี๋ยววันนี้ปูจะมาทดสอบมะลิ มันกินได้เหรอลูกมะลิ คาบอะไรไปลูก กินได้เหรอ อ้าวนางไม่กินนะคะ ทุกคนสรุปคือไม่ได้กินนะแต่ว่าคาบไปเล่นไหนไม่รู้ นี่คาบไปเล่นไหนไม่รู้ ได้แล้วได้เยอะ ได้เยอะ นี่ได้ ไปเดี๋ยวเราไปปลูกกุหลาบหินกันดีกว่าไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบในการที่จะวางใบน้องๆกันนะคะ ก็ปัจจัยหลักๆแล้วเนี่ยก็คืออันนี้ปูนยังไม่ได้ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้มากนะคะ แต่ว่าปูนก็ด้วยความที่ปูนชอบ พอเห็นปลูกแล้วเนี่ยเห็นน้องๆเขาเติบโตเนี่ยเราก็มีความสุขนะมาว่าการวางใบน้องๆเนี่ยมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่จะทำให้เขาโตรอดมีรากมีแตกยอดนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าปัจจัยเนี่ยก็คือฤดูกาลนะคะถ้าร้อนมากๆหรือเย็นมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้น้องๆเนี่ยนะคะเกิดการพักใบไม่แตกรากใหม่หรือว่าไม่แตกยอดใหม่นะคะ ก็จะมีเรื่องใบที่เอามาวางนะคะ ต้องไม่อ่อนจนเกินไป แล้วก็ไม่แก่มากจนเกินไปนะคุณจะให้ดูนะคะ คือเด็ดออกมาใบมันจะต้องสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ทุกคน ตรงขั้วตรงนี้ค่ะ เขาไม่มีการฉีกขาดนะคะ ใบสมบูรณ์แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป แล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือวางใบกันเลยค่ะ เริ่มจากการผสมดินค่ะ รองพื้นด้วยกาบมะพร้าวก่อนนะคะ
การวางใบไม้อวบน้ำในหน้าร้อน เราจะไม่วางบนหินภูเขาไฟล้วนนะคะ เราจะใช้ดินผสมเพื่อต้องการความชื้นจากดิน
ใบก้ามปูหมัก แล้วก็หินภูเขาไฟนะคะ หินภูเขาไฟเนี่ยก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ถ้าส่วนใหญ่เขาปลูกเขาก็จะใช้ไซส์ใหญ่เขาจะใช้รองกระถาง แต่ไซส์เล็กเนี่ยเขาก็จะมาผสมกับดินสำหรับปลูกนะคะ ดินภูเขาไฟเนี่ย มันจะระบายอากาศได้ดี แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์เดี๋ยวจะเป็นแร่สีขาวเนาะ สีขาวๆเนี่ยค่ะ ตัวเพอร์ไลท์เป็นแร่สีขาวๆก็คือเขาจะมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้นได้ดี แล้วก็ยังเป็นชนวนกันความร้อนนะคะ ในว่าใน การปลูกกุหลาบหินของเราเนี่ยก็คือความร้อนในดินนี่มีความสำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีพีทมอส พีทมอสก็จะเป็นสีดำๆนะคะ ก็จะเป็นแบบเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็มีน้ำหนักเบาเหมือนกันตัวพีทมอสเนี่ยก็จะเป็นใช้เป็นส่วนผสมในดิน แล้วก็จะทำให้ดินของเราเนี่ย โปร่งร่วนซุยนะคะ จะเป็นตัวช่วยในการกักเก็บสารอาหาร มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์สำหรับกุหลาบหินของเราค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมวางใบได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการวางใบนะคะทุกคน เริ่มต้นก็คือเราจะต้องเด็ดใบที่มีความพอดีนะคะ ไม่แก่จนเกินไปหรือว่าไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ มาพักไว้ก่อนนะคะ เด็ดมาแล้วเรายังไม่วางเลยนะคะ เด็ดมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาพักไว้ สัก 3-4 วันนะคะ เพื่อให้ปากแผลของเขาเนี่ยแห้งนะคะ เพื่อที่จะลดการติดเชื้อ เดี๋ยวเราก็เริ่มวางกันเลยค่ะ อันนี้ปูน CF มาแล้วปูนก็ลองเด็ดใบมาวางดูนะคะ อันนี้เอาผึ่งไว้ได้ 3-4 วันแล้ว
หลังจากที่เราปลูกน้องๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยกน้องๆเข้ามาไว้ในที่ร่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็รอค่ะ รอให้น้องๆแตกรากงอกนะคะ แล้วก็มียอดขึ้นมาใหม่นะคะ เราค่อยนำน้องๆไปแบ่งลงในกระถางต่างๆได้ค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะให้น้ำตามช่วงเวลาที่เหมาะสม หรือว่าเราดูแล้วเนี่ยดินของเรามันแห้งจนเกินไปเราก็เติมได้นะคะ แต่เราจะต้องเลี่ยงการเติมน้ำหรือให้น้ำที่มัน โดนใบ ของกุหลาบหินของเรานะคะ เราจะให้ทางก้นกระถางก็ได้ หรือเราจะหยอดให้ริมกระถางก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้ดินแห้งจนเกินไปนะคะ
นี่คือต้นแม่ของเขา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถาง2กระถางนี้ด้วยนะคะ หลังจากที่เรา CF มาได้เป็นเกือบเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางให้น้องกันค่ะ โอ้โห ต้นเล็กเต็มเลยค่ะ วันนี้จบคลิปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการเจริญเติบโตของน้องๆในคลิปต่อๆไปปูจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย